ทำมาหากินอาชีพสุจริตอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวมันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้หรือเราก็จะคิดว่าต้องโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นใช่ไหม ซึ่ง จริงๆผมเคยพูดทูตทำเรื่องนี้เรื่องครั้งหนึ่งนะว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ขึ้นตามก็ตามอะครับอย่าโทษของกี่อย่างกี่อย่างเนาะอย่าโทษเทวดาฟ้าดินอย่าโทษแบบว่าผีสางเทวดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าโทษกรรมเก่า
อืม
อะไรประมาณนี้
ครับ
ซึ่งถ้าบอกว่า โดนทำของใส่ในกรณีโดนคำสองใส่จริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมไล่ให้ดูทีละคนก็ได้แต่ว่า บอกเลยว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
อืม
สองคือว่าถ้าบอกว่ากรรม แปลว่า
การกระทำ
การกระทำ
การกระทำซึ่งคุณเก๋ก็รู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่าเราทำอะไรแล้วเราได้อะไร
อืม
อืม
สุดท้ายเราเป็นคนเลือกเองที่จะเดินเข้าไปแล้วเล่นไม่เล่น
อืม
อืม
ถูกไหม
อืม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยในนิยามของกรรมเนี่ยเขาบอกว่ากรรม เป็นของตัวเอง
อืม
เราทำอะไรเราคือเราได้อย่างนั้นเราเป็นผู้รับผลของกรรมเอง กรรมเป็นแดนเกิดใช่ไหมกรรมติดตามเราไปกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยกรรมเป็นทายาท
อืม
แล้วก็ได้รับผลนั้นสืบไปคือหมายถึงว่าเราทำอะไรเราจะได้อย่างนั้นไม่สามารถมีใครสิ่งใด
อืม
ศาสตร์ใดมาแทรกแซงทำให้ผลของกรรมมันเปลี่ยนแปลงไปได้
อืม
อืม
อย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นอยากให้ตัด ไปเลย
อืม
ในกรณีเรื่องของกรรม
อืม
เรื่องของทำของใส่อันนี้ไม่ใช่
อืม อืม
อาจจะขออนุญาตพูดตามตรงว่ามันคือพฤติกรรมของคุณเก๋เองนั่นแหละ